อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันที่สนามราชวิถีนะครับ เป็นเหลี่ยมสารวัตรต้นนะครับต่อ สามหนึ่งนะครับเป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ สารวัตรต้นคนเดียวนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นเจ้าเอ็กเจ้าเอฟนะครับแล้วก็เจ้ากุ้ง แล้วก็เจ้าทิมราชวิถีนะครับ ครับสารวัตรต้นต่อสามหนึ่งนะครับเป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ ทักทายสมาชิกทั้งสิบสี่ท่านนะครับ ถือว่าเป็นเกียรติแก่แอดมินนะครับที่ได้มาไลฟ์สด ให้แก่ท่านสารวัตรนะครับสารวัตรต้นหรือท่านสมพรใจสิงหนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาไลฟ์สดที่สนามราชวิถีนะครับ นี่นะครับ ที่ใส่เสื้อเบอร์เก้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพันตำรวจโทสมพรใจสิงหนนะครับ เจ้าเอฟเสิร์ฟมา สารวัตร เจ้า เอาแล้ว แต้มเท่าไหร่ครับ แต้มแต้มเท่าไหร่นะครับ ศูนย์ต่อสองนะครับสารวัตรตามนะครับเอาเสิร์ฟไป เอาเปิด โมงเอาเรียบร้อยเอาแล้วครับ สามต่อศูนย์โอ้โห นี่แหละครับฉายาเหลี่ยมป๊อกเดียวแล้วครับ เอาโมงมาสารวัตรโมงไปโมงมาแปรกลับไปจะกุ้งโมงมาสารวัตรโอ้โห เอาแล้วครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามตอนนี้ห้าทุ่มกว่านะครับ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะครับมีแต่ก็ดีๆให้ดูนะครับยามค่ำคืนนะครับโอ้เอาแล้วไล่ขึ้นมาแล้วครับ เป็น หนึ่งต่อสามแล้วนะครับ หนึ่งต่อสามเอาเสิร์ฟมาเปิดกลับไปเจ้าเอฟแปรกลับมาผู้กองมงไป เอาแปรกลับมาแปรกลับไปออกโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับ ครับขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับวันนี้ที่ได้มาไลฟ์สด อยู่ข้างหลังท่านสารวัตรนะครับ วันที่สองวันเกิดนะครับวันเกิดท่านสารวัตรสมพรใจสิงห์หนนะครับวันที่สองวันศุกร์นะครับ จัดเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนฝูง อยู่ที่สนามใต้ทางด่วนราชวิถีนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับช่วงหลัง สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เพื่อนที่รู้จักเพื่อนฝูงที่รู้จักท่านสารวัตรก็มาอวยพรวันเกิดได้ที่สนามนะครับ ก็มีจัดแข่งแล้วก็ แลกข้ามหัวระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงแลกข้ามนะครับมีอยู่ ประกบไว้อยู่หลายคู่อยู่มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ เอาเสิร์ฟมาเปิดกลับไปเจ้าเอฟโมงมาสารวัตรโมงไปจะ ออกครับโอ้โหขอบคุณทั้งยี่สิบเก้าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับให้เพื่อนสมาชิกท่านอื่นได้ติดตามนะครับ หรือว่าเพจอื่นนะครับ อยู่ที่ว่าจะแชร์ไปที่กลุ่มไหนเพจไหนนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ สนามสวยนะครับเป็นสนามซ้อมของทีมงานราชวิถีนะครับท่านสารวัตรมาซ้อมที่นี่ประจำนะครับ เพราะท่านทำงานอยู่ แถวๆนี้นะครับ ขอบคุณทั้งสามสิบท่านนะครับ สองต่อสี่นะครับ เจ้ากุ้ง เติบมาสารวัตรเปิดกลับไปเจ้าเอฟโมงมาสารวัตรโมงไปเจ้ากุ้งโมงมาสารวัตรแปรกลับไป ออก เอาแล้วครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็นสามต่อสี่นะครับ ความมันมังเกิดนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ เอาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟดีด้วยนะครับเจ้าเอฟโมงมา โอ้เจ้ากุ้งนะครับโอ้โหภาคผิดภาคถูกแล้วนะครับตอนนี้ ก็อยู่กันยาวๆนะครับแต่ก็เลิกเตะ ก็เลิกไลฟ์แล้วครับแอดมินสโลแกนนะครับคุณเลิกเตะเมื่อไหร่แอดมินก็เลิกไลฟ์แล้วครับเพราะไม่มีให้ให้ให้เตะ ไม่มีคนเตะก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วครับเอาโมงมาเอาโมงยอดเรียบร้อยโอ้โห นี่นะครับเหลี่ยมบล็อกเดียวนะครับพื้นต้องแน่นนะครับบล็อกเดียวต้องข้ามเลยนะครับ ห้าต่อสามเอาเสือไปเอาแปรกลับมาโมงไปเจ้าเอฟโมงมาสารวัตรโมงไปเจ้าเอฟแปรมา เอาดีโอ้โห ปล่อยให้ลงนะครับนึกว่าออก สามต่อห้านะครับ เอาเจ้ากุ้งเสิร์ฟเอาโหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเจ้ากุ้งนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกทั้ง สามสิบท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เจ้าเอฟโมงมาสารวัตรโมงไปเจ้าเอฟแปร เอา เอาโมงมาเอาแปรกลับไปเจ้าเอฟโมงมาแปรกลับไปเจ้าเอฟแปรกลับมาเอาโมงไปเจ้าทิม โอ้โหเจ้าทิมยืนขาตายเลยครับโอ้โห เป็นสนามราชวิถีนะครับใต้ทางด่วนดินแดงนะครับ ทักทายเจ้าสอนรามนะครับหนูครับ โลโก้อยู่ข้างหลังที่เป็นรูปตะกร้อนะครับ เป็นเขียนว่าราชวิถีนะครับอยู่ใต้ทางด่วนดินแดงนะครับ ที่ทางจะออกสามเหลี่ยมดินแดงถ้ามาจากพหลโยธินนะครับ ตรงเยื้องๆกับปปสนะครับ คงอยู่กันยาวจนไฟดับนะครับประมาณสักเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะครับเพราะข้างๆมีร้านลาบถ้าร้านลาบเขาดับไฟก็คือดับหมดครับ เอาเจ้าเอฟเสือมาสารวัตรแปรกลับไปเจ้ากุ้งมงมาสารวัตรแปรกลับไปเจ้ากุ้งมงมาสารวัตรมงกลับไปเรียบร้อยเอาแล้วไล่ขึ้นมาเป็นสี่เจ็ดแล้วนะครับ สี่ต่อเจ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟดีด้วยนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้แต้มไล่มาเป็นห้าต่อเจ็ดนะครับ ห้าต่อเจ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟดี เอากุ้งมงมาสารวัตรแปรไปเอาแล้วครับมงสวนกลับไปเจ้าเอฟแปรกลับมา เอาแปรกลับไปเจ้าเอฟมงมาเอาแปรกลับไปเจ้ากุ้งมงมา มงกลับไปเจ้ากุ้งมงมาแปรกลับไปเอาแปรกลับมา ทักทายพูดเหมือนดีทำเหมือนฝันนะครับเอาบางขวางรายงานตัวครับเอาขอบคุณมากครับคุณพูดเหมือนดีนะครับที่หันหลังมานี่สารวัตรสมพรนะครับ ท่านพันตำรวจโทสมพรใจสิงหนนะครับที่เดินมานี้นะครับ ที่ใส่เสื้อเบอร์เก้านี้นะครับ เอาละครับเอามวงไปจะกุ้งมวงมาโอ้โห ขอบคุณนะครับเจอสนามตะกร้อที่ไหนไม่ได้นะครับแอดมินไลฟ์อย่างเดียวนะครับวันนี้ไปสามสี่สนามแล้วครับหกโมงอยู่สนามศุภ สองทุ่มครึ่งอยู่สนามสาธุสามสิบสี่ณตอนนี้อยู่สนามราชวิถีนะครับ เอาเสิร์ฟไป เอาโมงมาเอาโมงกลับไปโอ้โหเจ้าเอฟ ทักทายทั้งยี่สิบเก้าท่านนะครับขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่เข้ามากด ดูกดติดตามนะครับ กำลังใจก็คือเพื่อนสมาชิกที่ติดตามนะครับ เห็นความสำคัญของการไลฟ์สด จาก แอดมินนะครับก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ยังอยู่ฝั่งนู้นนะครับเลี้ยมอยู่ไอ้ซ้อมอยู่นะครับไอ้หนุ่มเซเว่นนะครับไอ้หนุ่มห้าวนะครับ ไอ้หนุ่มเซเว่นนู่นนะครับมาจากแถวเจริญเจริญเจริญกรุงนะครับเลิกงานสี่ทุ่มบึ่งรถมาซ้อมที่ราชวิถีนะครับ เอาเสิร์ฟไปนะครับสิบต่อห้านะครับเอาโมงมาเอาโมงกลับไปตัวเอฟโมงออก เอาแล้ว สิบเอ็ดต่อห้านะเอาเสิร์ฟไปเอาโมงมาเอาโมงกลับคืนแปรกลับมาแปรกลับไปเอาโมงมาเอาโมงกลับไปโมงมาโมงกลับไปแปรกลับมา แปรกลับไป เอาโมงมาเรียบร้อย เอาแล้วครับสิบสองห้าแล้วครับลูกเดียวเกม สิบสองต่อห้านะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ สิบสองห้าเอาเซิร์ฟไป เจ้าทีมมงมาสารวัตรมงไปโอ้โหเจ้าเอฟแกะ จบเกมนะครับสารวัตรชนะไปยี่สิบสามต่อห้านะครับขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับโทรศัพท์ร่วงพอดีครับสวัสดีครับ